สวัสดีเจ้า สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ แกงโฮ Siam Variety นะครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทั่วทุกมุมโลกนะครับ Welcome to โอ๊ตเชียงใหม่ CMYT Today I come to แม่ริมนะครับ วันนี้โอ๊ตมาที่อำเภอแม่ริมนะครับ ณ ตรงนี้นะครับโอ๊ตมาจากหมู่บ้านดวงดีและทรายมูล แต่ตรงนี้เป็นบ้านหลังแรกนะครับ เป็นที่เป็นเขตของหมู่บ้านขอนตาลนะครับ ตอนนี้โอ๊ตมาร้านกาแฟซึ่งน่ารักมากนะครับ เป็นร้านที่โมเดิร์นนะครับ มีกลิ่นอายของความเป็น loft นะครับ แล้วก็ basically สีดำนะครับ เป็นร้านกาแฟของเด็กรุ่นใหม่นะครับ ด้านหลังนี้ก็เป็นสเก็ตบอร์ดนะครับที่นะครับเปิดให้เล่นได้ฟรีนะครับ น่ามามากเลยนะครับสำหรับเด็กๆผู้ชายที่นะครับเป็นนักสเก็ตบอร์ดนะครับ ก็สามารถมาอะไรฟรีนะครับ บริการฟรีนะครับ แล้วก็ช่วงเย็นๆนะครับ ดึกๆมาก็มีประมาณว่า ลาวหรือว่าปาร์ตี้ข้างบนได้นะครับ ด้านหลังก็จะมีที่ตกปลาด้วยนะครับ <laughs> น้องกำลังซ่อมรถนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมด้านในนะครับ ซึ่งน่ารักมากเลยนะครับ โอ๊ตสั่งเป็นกาแฟมะพร้าวนะครับ ที่นี่ด้านบนมีด้านบนด้วยนะครับ นี่มีกางเกงและเสื้อผ้าวินเทจครับสำหรับนะครับอินดี้น้องเจ้าของร้านชื่ออะไรนะ ชื่อเน็ตเนาะโอเค รอบก่อนถามแล้วล่ะ รอบหนึ่งอุ้ยน่ารักมากเลยนะครับ ก็จะตกแต่งสไตล์ มีสเก็ตบอร์ด อันนี้ร้านนี้เล่นได้ตัวมันก่อน
เล่นได้ครับ
อ๋อ น่ารักมาก
ตอนนี้จะเอาเป็นแบบเป็นที่ตั้งโชว์
อ๋อ ไอ้เหมียว น่ารักนะครับ ก็ อุ๊ย ของเล่นนะครับ น่ารัก เดี๋ยวพี่มารับนะ เดี๋ยวไปถ่ายด้านหลังครับนะครับ ก็มีห้องน้ำด้านหลังด้วยนะครับ อันนี้ก็เหมาะกับทุกๆคนนะครับ มาได้หมดนะครับครอบครัว คือสมมุติว่าไปเที่ยวที่อำเภอแม่ริม ไม่ว่าจะเป็นวัดป่าดาราภิรมย์นะครับ แล้วก็พระตำหนักนะครับ เจ้าดารัศมี แล้วก็กิจกรรมต่างๆ บนดอยนะครับ แล้วก็ทางนี้นะครับก็จะสามารถมาทางถนนซูเปอร์ที่แม่โจ้ได้ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นลานสเก็ตบอร์ดนะครับ แล้วเดี๋ยวโอ๊ตจะพาไปชมนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี้โอ๊ตชอบมากๆนะครับ มันมีความเป็นส่วนตัว ความเป็น privacy นะครับ So I'm thinking there's fun or luck to stay here. It's very quiet in the village and very unique. You can also hear the rains of you can fishing the fish here นะครับ ที่นี่ก็สามารถนะครับตกปลาได้ด้วยนะครับ คือมีซุ้มต่างๆที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีโต๊ะนะครับ แล้วก็สามารถวางสิ่งของได้ แล้วก็ตกปลานะครับ อาทิตย์นี้นะครับ วันนี้ไม่มีคนมาตกปลานะครับ แต่วันอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ประมาณ 3-4 คนนะครับ อู้ดอกลมแล้งยังเต็มต้นอยู่เลยนะครับ ดอกลมแล้ง ดอกราชพฤกษ์หรือว่าดอกคูณนะครับ แล้วก็บ้านเมื่อกี้นะครับ น้องเน็ตนะครับ ก็เป็นนะครับเป็น generation นะครับ new generation แล้วก็อาทิตย์ที่แล้วนะครับ โอได้สอบถามว่าเมื่อก่อนตรงนี้เป็นอะไรนะครับ โอจำไม่ได้นะเพราะหมู่บ้านโอก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้นะครับ ก็อยู่ในถิ่นของโอ๊ตเอยนะครับ ตอนสมัยเรียนมัธยมปลายนะครับ นี่นะครับก็ คือโอ๊ตเคยมีเพื่อนฝรั่งนะครับ พวกเราก็จะชอบไปแว้นไปปายไป อำเภอต่างๆ ของจังหวัดเชียงใหม่เมื่อก่อนนะครับ เมื่อสมัย 3-4 ปี 4-5 ปีที่แล้วนะครับ ก่อนสถานการณ์โควิดนะครับ พวกเราก็แว้นกันกระจายนะครับ ไปทุกอำเภอนะครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนที่โอ๊ต recommend หรือว่าแนะนำนะครับ เหมาะกับทุกคนนะครับที่ชอบนะครับหลบมุมนะครับ จากสังคมที่วุ่นวายนะครับ ที่เราเจอใช่ไหมครับ สมมติว่าเราอยู่ ที่แบบในเมืองนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะสงบเงียบนะครับ บ้านของน้องเขาอยู่ด้านในนะครับ คือด้านหลังนะครับ ก็จะเชื่อมไปสู่ชุมชนด้วยนะครับ แล้วก็มีถนนทางลัด แล้วก็หมู่บ้านขอนตาลนะครับ ก็จะมีโรงพยาบาลนครพิงค์ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นส่วนของการบริจาคของวัดขอนตาลนะครับ ที่ วันหลังโอจะไปทำคลิปวัดขอนตาลนะครับ เป็นวัดที่พิเศษ นะครับ คือ ศพไร้ญาตินะครับ ก็จะเผาที่นั่นนะครับ ทุกวัน พุธและวันเสาร์นะครับ ที่เมื่อก่อนเนาะแต่ตอนนี้ถ้าเปลี่ยนแปลงอย่างไรจะเพิ่มเติมรายละเอียดนะครับ ตรงนี้นะครับก็เคยเป็นคาเฟ่ร้านกาแฟนะครับ แต่ว่าตอนนี้ปิดบริการไปก่อนเพราะว่าย้ายร้านกาแฟไปอยู่ด้านหน้า นะครับ และในส่วน บ้านหลังนี้นะครับ ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ แต่ก็ปิดตัวไปนะครับ เพราะว่าตรงนี้ก็อาจจะห่างจากตัวเมืองเกินไปนะครับ แล้วก็ห่างจากสถานที่ท่องเที่ยว นะครับ แต่ตรงบริเวณที่ตกปลาเนี่ยสามารถอยู่ได้ทั้งวันนะครับเนาะแล้วก็อาจจะเช่าเป็น ชั่วโมงนะคะ เป็นรายชั่วโมง แล้วก็ สามารถนำคันเบ็ดส่วนตัวมานะครับ ตรงนี้ก็จะมีที่พักนะครับ เป็นศาลาที่พัก นี่นะครับ มันก็มีลมโชยมานะครับ อาจจะร้อนนิดนึง แต่ว่าสามารถนั่งทำงานนะครับ เอาคอมพิวเตอร์ หรือว่างานมาทำที่นี่นะครับ สัมผัสกับบรรยากาศนะครับ ท้องทุ่งและทิวเขานะครับ ด้านหลังก็จะมีโรงเรือนนะครับโรงเพาะชำด้วยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกับว่าบ้านไม้ บ้านต้นไม้เลยเนาะ อันนี้เขาก็ทำไว้เผื่อกลางคืนด้วยนะครับ เป็นหลอดไฟสีสันนะครับ โอ้ นะครับ แต่ว่าตรงนี้เมื่อก่อนเป็นร้านอาหารนะครับ แต่ตอนนี้ก็ปิดตัวลงไปนะครับ เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วโอก็มาเช็คแล้วนะครับ แต่ว่า <coughs> ปิดนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ท้องทุ่งจริง ๆ เลยนะครับ นั่งอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ฟังเสียงลม ฟังเสียงน้ำ ฟังเสียงนกนะครับ รู้สึกมันแบบว่าพักผ่อนนะครับ แล้วก็มีความเป็นส่วนตัวสูงมากนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็แนะนำนะครับมาร้านกาแฟ บ้านสวนกาแฟนะครับ อยู่ที่หมู่บ้านขอนตาลจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ถ้าคุยและสามารถตกลงราคาในการเช่าสถานที่ตรงนี้จัดงานปาร์ตี้นะครับ สังสรรค์ในช่วงกลางวันและตอนเย็นได้นะครับ ตรงนี้ก็สามารถมากันได้หลายคนนะครับ อุ้ยรถซ่อมเสร็จพอดีเลยนะครับ น้องคนเมื่อกี้นะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับล่ำลากันไปก่อนนะครับ แล้วมาพบมาเจอกับโอ๊ตได้ในไลฟ์สดแล้วก็ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้โอ๊ตด้วยนะครับ For international people, please subscribe, like me, and see you next clip. And please you come, welcome to my life when I make life. So thank you very much. A Vahara Coffee Shop.